นี่นักป่ะนี่
มันคือเป็นนั่นเลย
มาได้ใจแล้ว
เดี๋ยวพอดีมีดีไหน เฮ้ยสองสามไป
ป่านนั่นนะผู้ตู้ขับพ่วงขับบุญยังว่าว่าไร้สาระอยู่
อย่าหัวเราสอมเรา
ไป
ยังว่าไร้สาระว่าสามช่องนี่ไร้สาระมีแต่น้ำเพิ่นว่า
ไร้สาระนี่ได้หมู่เฮ็ดเวียกนักบ่นักยังว่าได้สาระคนเว้าหันไร้สาระ
มีแต่เนื้อเพิ่นละมีแต่น้ำเพิ่นน่ะเนาะบ่มีเนื้อเพิ่นบ่มีเนื้อได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่น่ะเนาะ
กูไม่เหนื่อยได้ไม่ได้ตอนนี่นะ
เอามาเข้าเฮือนเตอร์บัดนี้
เอาไม่หลุดมา
ฮะ ยัง
โอ้
โอ้ยนางคือเก่งแท้นะ
เด็กเขาอะ
เบรกได้เบรกเอา เบรกได้เบรกเอาเก่งเชย เบรกได้เบรกเอาเก่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่เลย
ไปเก้เขาตัวแล้วถูกไหม
มามาได้
เอามา ปัดแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวเลย
ปัดแล้วแล้วแล้วจ้ะแล้วเลยละ มาหามาเตย
น้องเฮียเฮ้ย
อุ้ยนุด
นี่มันเนาะ
ไผ่แหละ
แม่จุก
โอ้จะไผ่แล้วเนาะหลายคนเนาะหามาได้อะ
เดี๋ยวไปนึง
สอบรูดตัวนี้นะ
เจ๊ไหวสิ
ต้องเรียนอะไรสิ
ป่า
นี่เด็กพูดได้ได้
ใช้หาตอกมาแน่ หาตอกมาแน่น่ะ
เก่งครับ
เก่งเอาไม้เอาตัวละจักไม้น่ะบ่มีบ่น่ะ
เชื่อจากไม่แล้ว
น่ะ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  พืชน่ะนะ
จากไม่แล้วนี่นะ
ตกบริจุ่มนะ
ของกุ้งให้เฮ้ย
หายเลย พอเลย ใส่คู่ใส่หยังหันแล้ว เอาอันนั้นมาแน่ เอามากวดอันแน่น่ะ สองเที่ยว เป็นปเตอร์บัดเนาะลงไปทางให้หน้าพูดอีก ใช่เอาเอากระซ่ามากวดอันนี้
ได้จริงนะ
โอ้หลายหลายนะ ไปเอาไว้ใช่ ไปไว้ใจใช่นะ ในเฮือนผู้ในห้องผู้ โอ้คือไปห้องอีกเอ้าหลายเตาแท้ โอ้ต้องเขาไว้ห้องนอนพูนบัดนี่
สองเรื่อง
<laughs> อย่านะ <laughs> เอ้ยมึงไหน
อย่างนี้ดิ
เก่งแค่ว่าหลานวะ โอ้เห็นบอเตอร์ ป้าไปหันได้ได้นะเขาอันนั้นพ่นได้ครับปุ๊
เอาตั้งมาเทิงมี
ไปข้างนะ ไปข้างนะ
หามเอาได้หามมันนักได้
หามอ้าวเพื่ออะไรเนาะเพื่อแล้ว
หลายชอบเพื่อนยอมเล่า
ที่ขึ้นมาทั้งกี่ เพื่อย่อขึ้นเล่าขึ้นนั่น หาใช่จำเก้าบ่
จังสุดแหละ
เจ้าเลย
น้องเลยเปียกแค่กดมัน มีถอกบ่ป้าเลยที่บ่
ตายสิได้แล้ว จะยกไปทำไม คนรักไปเจ้าบ่จัก
คือมองตรงนี้วะ
ไม่ได้ ไม่ได้มองว่าทางไหนแล้วเดี๋ยวไปทั่วที่นี่แหละ
อย่าว่ามันเปียก
เจนว่ามันเฮียมันหยังสิดอกมันเฮียกับแน่เข้าไปสิเด้
เอาสิดอก ไม่สิดอก
มันจะย่อไปสบายเนาะเนาะ
โอ้โหเนี่ยวันนี้
อืม ย่อไปเลยบ่สบายเด้จะบ่ได้หายมันจะบ่คาย ถ้าเฮาถอกเลยเพื่อสิมาหายเลยคนอื่นสิมาเห็น แม่นหยังดอก
อยากคนอยู่ที่เราเนาะ
เอ้าเห็นก็อยากคนอื่นคนอื่นเฮานี่ได้
มีไผทำเพื่อนฮะ
มาถ้าจะเอาผู้เดียวบัดสิได้
มีไผทำเพื่อนฮะ
เฮาบัดจะเอาผู้เดียวบัดนี้
มีไผเก่งกว่าเฮาน่ะบ่
ไปเก้าบ่ สิบเอ็ดบ่ สิบเอ็ดสิบสองแล้วไปยัง
แล้ว มันสิขึ้นได้มันไม่ได้กับสิบสี่สิบห้าแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองอะไรสิบเอ็ดกระดองหมดสองเทื่อเด้ จักเลย
แล้วบ่จักเจอ
สอบนึง
สอง
ก็ได้สิบ สิบบ่
สอง
เอา สองใช่ก็ได้สิบเอ็ด
เอาไปสิบสอง
เปล่าว่าสิบสอง
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
พอหา
ไอ้บาทนี่เออใช้ทั้งหน้าน่ะบ่ ยกไปเอามาอีกสอบหนึ่งเป็นสิบสอง
สามไป
หาแล้วทำ
ฮะอธิษฐานได้ไหม ว่ายากนะ มาแล้วกะ เที่ยวนี้เที่ยวหน้าแล้วกะ
ได้ว่าสิหา
โอ้ยเนาะว่าแล้วกะบัดไก่บัดเอาหน่อยบัดไก่บัดเอาลาย
เข้ามาไกลแล้วแต่อะไร
โอ้ยไก่กับบัดเอาลายมันก็ขึ้นมาได้แล้ว
ไกลบ่นี่นะ เอาคู่นี่ทำแล้ว
เอา
สิบสามใช่ไหมสองหนึ่งไหม เพิ่มสอง
บอกว่าชิมหาแล้วได้เนาะทำได้
อ๋อเพิ่มอีกนักเพราะสิบเอ็ดจากเพิ่มมาสี่แล้วอันนี้เพิ่มสองวะ
เอาไว้ใส่สิบสองเลยค่ะ
นักเลย
เบิร์น
ที่บุขึ้น
สิบสองบ่ใช่ สิบสามได้
เอาพ่อเบิ่งก่อน
เออ
แม่หมอน
จะได้บ่พอ บ่พอจะได้เอาเงาไว้ได้ติ เอาไปเมื่อเฮือนเพิ่นบัดนี้ลูกเพิ่นก็ไป น้ำปลาเชอได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยครีมไปเอาเด้ สบายดี ไปแม่แน่เรียบร้อย
ถ้าไปแห้งหมดเอ้า แห้งนักบัดนี้
มันคือเป็นนั่นเห็น
ไปได้ตีมัน
ปล่อยก่อนนะ มันลงลมแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่
ไม่
เอา
ไปบ่
เดินหนาวนะ
หนาที่ได้
ได้อยู่
มันตกไหมนี่ได้
ไปแม่ไม่ดีนะฮะ
ห่างนึง
มันตกไหมนี่ได้กินใส่ไหมวะ
โยนห่าง โยได้
ว่าอะไรกันโย่
เด้อ
โย่บอก
ไม่
พ่อนี่ ฮะ
มาได้ไปแล้วมาทำไม
เดี๋ยวจะดีดี เฮ้ยไปไป
แม่เอาลงก่อน เอาเครื่องมาใส่ เพราะมันตกมันเป็นกระนุกว่าบ่อน เกิดเกิด
ตาย
เอาข่าวลงก่อน
ดินจะมาหักวะ
โอ้ยเนาะจังแม่นมันยากเที่ยวขึ้นเที่ยวลง เข้าก่อนเถอะเถอะนั่นก่อน
ไม่นะ
มันผลิกไหมได้ ไปแล้วเอาขางหนึ่งลงกับพ่อไหม
ไปไหม
ลุกนั่งลงมา
แล้วไปชุบบ่เฮ้ยนะ
รอกันว่าใช่ไหม
ถอยว่าคือไป
เออคอยป่ะ
ไป โอ้ย
เออ
เอา
เอาไม่ทำนะนี่ลงไหม คอยกระทอได้เอา
อ่าแล้วกัน
ตายเก่ง เอาลงก่อนเข่าเนี่ยลงในกระทะถึงว่า ได้ดอก
ดึงก็เลยวะ
ดึงได้ได้เนาะ
เฮ้ยมาทุกครั้งหนึ่งก็ได้
ฮะ
มาสั่ง
ไปได้จอยแรงดีได้ครับ
เออเนาะ
ดึงมาบ่นี่
นี่
ไปได้จอย ไปเด้อ ไปแล้ว
เลิกเลย
เอาเพื่อนมาใส่ได้ไหมเด้อ
ดึงมา
เอาก้อนไหนเอาเพื่อนก่อน เอาเพื่อนมาใส่ก่อน
ไม่เลยวันนี้ เออเออ
มาถอยหลังมาบ่
เออพอละ
ไป ถอยมาอีกบ่
โอ้ย
ไป ดึง
เฮ้ย
หยุด ไป
นี่จะไปห้างบ่
ยังบ่มาอีก
ไปตู้ไปเฮ้ย รถดี
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยนะ
ฮะ
อยู่อยู่
ไม่ว่างัด
เอาลงก็ได้เจ้า
เอาลูกถังนี่ได้นี่ อุ้ยเนาะ จังแมน ย่อขึ้นย่อลงอยู่ซ้ำกัน
เอ้ยอะไรดิ
แม่อยากได้สิบห้าสิบหกไปหลายกี่ดิ ไปหน้าก็ถอยหลัง
เราก็เดิน
ถอยหลังว่ะ
จะตั้งนี่เนาะ
เอ๊ะ
พอแล้วพอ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 แล้วมาพี่เอา
เอาเพื่อนมาใส่นะไม่มาใส่แบบนี้ มันตกไหมนี่ได้กินนี่เพื่อนใส่ เพื่อนหาไม่ใส่ ว่าไง
ไปสามร้อยเลยวันนี้
ไป เอาไม่ใส่พ่อเอาแล้วก็ นี่เจ้าใส่ข้างนี่
ได้เลยกู
ใส่ข้างนี่
เอ้ยจะได้เลยกู
จากสิบเอ็ดไปสิบสองสิ เจออุปสรรคอีกแล้วเนาะซาเท่าไรยังซา คำเท่าไรยังคำ
ได้พอแล้วว่าเนี่ย
จ้า
เอาไม่ใช่ด้วยนี่นะ
เอาไม้ใส่เดี๋ยวห้าเพื่อนใส่เดี๋ยวดิ
มาไม่ไม่เฮ็ดเร็วมา
ขางพี่นะ แต่ขางทั้งพี่มันโดมพี่บ่
ไปทำน้ำ
เหยียบลงแน่ เหยียบเราไม่มาห้องบัดนี่
เราไม่ใช่ได้
มันประดิกไม่เลย
โอ้ย
เอาไม้ตัวยาวผู้ใดลุงจอย ยาวผู้มันบ่อนน้ำมันนั่นน่ะน้ำบ่อนกระสอบข้าวเฮาอันนั้นผู้พี่นี่
พอแล้วบ่ฮับพอนะ โอ้ยให้ไปใส่กระปิ้นคือเก่าแล้วห่วงติ ห่วงเอาติ
อืม
ห่วงเอา
ว้าว ให้นักให้นักสมองให้นัก
เอาเราบางฐานจอยแล้วมาอยากได้งัวก่อน
มาให้ไปใส่ แบ่งมืออีกแล้ว
อ้าวขึ้นมาได้ขึ้นอยู่ดอกมันบ่มีกระสอบข้าวเด้ <laughs> ซ้ำนี้แล้วกระสอบข้าวสี่สอบเนาะให้ลูกจอยน้องอ้อยก่อน มันเป็นเรื่องยากเลยดิ
คือเธอพูดเอาขึ้นเอาขึ้นใจ เอาดูดูมันเก็บได้แต่ไงมันเนาะ
เนาะ
แม่ตีนมันดึงว่าแม่มันยมไม่ได้นะ
ยมบ่ได้ หลายติดหลายต่อเนาะเรียกว่า
โอ้เฮ็ดตามมันง่วง
ย่อขึ้นแล้วมาย่ออีก มาใจ
มาใกล้หลายเท่านี้พอละ
อยู่นั่นแหละติ
คือมันไปก็ไป
ตามนะ โอ้ยขึ้นเทิงมันจะเอาแค่จริง
เอาไปเรื่อยเรื่อยไปเลย มั่วแน่ไปเป็นน้ำเกลือแน่ มันมันก็เดือด เด็กเก็บไปจ้ะ มันสองได้จ้ะ สองศูนย์สองนะ เออสองศูนย์สองสอง
ตันไปตันบ่
อ๋อศูนย์ศูนย์มาโอ้ยข่าวเฮียแล้วนี่ โอ้ โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยเนาะ
แม่ จะไม่จะ
ใส่หัวนี่ใส่ทั้งสี่วัดนี่
มา
อะไรชามมันเนาะ พูดสิคะ
ว่าอยู่สิบสองสิบสามเลย เอาอีกวะ เอ๊ะเด้ ครับ โอ้ย จับรุดเลย แม่
เออ เนี่ย ครับ ครับ
ล่าสุดคืนนี้ก็ไม่ง่ายบัดนี้
บังว่าถ่าเด้อ
จะมาหามน้ำบ่ รอบนี้เมื่อเฮือนไม่เจอพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวมาอีกรอบต่อไปอีก รอรอบต่อไปพี่น้องเอ้ยล่าสุดสี่โมงครึ่ง
ยังบ่แล้ว สี่โมงครึ่งเลย
สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งแล้ว
ยังไม่ได้เอา
สี่โมงครึ่งยังไม่ได้
มือได้มานั่นมาแล้ว
ป่านนั่นนะผู้ตู้ขับพ่วงขับบุญยังว่าว่าไล่สาระอยู่
อย่าหัวเราสอมเรา
ไป
คนมักเว้าหั่นแหละคนมักเว้าแต่หมู่หั่นแหละคนบ่เฮ็ดเวียกคนบ่เฮ็ดเวียกเว้าแต่หมู่อย่าให้ข่อยชูดเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ชูแล้วนี่นั่น
ว่า
ว่ายังว่าไล่สาระว่าสามช่องนี่ไล่สาระมีแต่น้ำเพิ่นบ่
ได้สาระนี่ได้หมู่เฮ็ดเวียกนักบ่นักยังว่าได้สาระคนเว้าหั่นได้สาระ
มีแต่เนื้อเพิ่นละมีแต่น้ำเพิ่นละเนาะบ่มีเนื้อเพิ่นบ่มีเนื้อได้ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่น่ะเนาะไวๆอยู่
กูมีเหนื่อยได้มีตอนนี่น่ะ
ก็ตอนแบกข้าวนักกันนัก
เว้าอย่าให้ข่อยให้นะ
อย่าให้ปะเตอร์ซูน
ข่อยบ่อยากเว้าได้นี่น่ะ
บ่อยากว่าเพิ่น
บ่
อ๋อแต่ขนาดบ่อยากว่าได้นี่
บ่เฮ็ดหยังก็บ่ต้องเว้าหมู่ เมื่อยนะเนาะเฮ็ดเมื่อยเมื่อยยังสิมาเว้าได้สาระอยู่ เลย
อ้าวได้สาระสำหรับอันหลายคนวะเนาะคนคือกันวะ
บ่บ่มีไผเว้าได้หาคอมเมนต์แต่ละอันมีแต่ให้กำลังใจ
แม่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า
คำให้กำลังใจก็บ่ต้องเว้าเด้อคนนี่เด้อ
เห็นหลายคอมเมนต์เนาะมีแต่ว่าให้กำลังใจเด้อว่าสู้ๆว่ะ
ให้ก่อน
มันจะง่ายเลยเรา
ได้ให้ได้เฮ้ย
เมื่อยนะเนาะเจ้าผู้ชาย
ได้ให้ได้ละศูนย์นะ
อู้ มีแต่คนเดียวนี่นะบ่บ่ให้กำลังใจเลยนะ นอกนั้นน่ะพี่น้องเพิ่นมีแต่ให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ
แม่น
เนาะ
สู้ๆเด้อ
ยกอยู่ชอบเลยดิ
ก็ดีอกดีใจแม่นบ่เฮ็ดเวียกกับใครแน่เนาะ
ก็ดีใจแล้วเนาะ
เมื่อยอะไรเนี่ยก็บอกย่องกันเนาะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยกับใครแน่
ขนาดว่าเบิ่ง
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ดีๆพี่น้องเนาะกำลังใจก็มาคือว่านั่นแหละมันมาเจอตัวนี้จัก <laughs> ไปเลยเนาะตั้งแต่อินเตอร์น้อยเฮา
เขาบอกให้บอกแล้วลูก
เอ้าแล้วหากเข้ามาน้องข่อยนี่พอแล้วบ่เอ้ย
โหเหียง
เอ้าอย่ามาตกหลุมคือกินนี่เนาะ
ไหน
ได้เฉยละ
สองสี่หกแปดสิบเอ็ดบ่นี่จ้ะ หากได้สิบเอ็ดบ่
อยู่เลยเฮ้
สิบเอ็ดแล้วเนาะ
เอาสิบเอ็ดเอามาอีกสอง
หากได้สิบเอ็ดสิบสองวันนี้เอา
จำกันแล้วว่าที่สามอ่ะ
สิบสามโอเคนะ
นี่
เนาะ
หมอเลยเนาะเอาเองเนาะ เว้ยบ้องชายกินนี่
ไปไป เออ
โอ้ยสบายดีเนาะมาแล้วมาแล้วนี่แหละกำลังใจนี่นะ
เอ อมาเลย มาแล้วมาแล้วเอาอีกสอบน้องสามได้สิบสามค่ะ
เด้อสบายดีพุ่นน่ะสบายดี
สบายดี
นี่ให้ป้าหรือเปล่า
เด้ บอกกันจะสองสอบเด้อ
โอ้
ยืมน้ำไผ่ก่อนก็ได้
บ่ว่าให้ไอ้คลิปนะมันจะได้ให้เจ้า
บ่ให้ไอ้คีมไปช่างไงเนาะ
ได้เอาสองสอบจะให้ไอ้คลิปนะ
บ่ให้ไอ้คีมไปย่างไม่ได้เกี่ยวกันได้นะไอ้คีมไม่ได้ดำนาซอย
ได้เกี่ยวนะให้ไอ้คลิปน้ำพี่น้อยเนาะแบ่งให้ไอ้คลิปน้ำแน่ค่ะแล้วเอาน้องให้
ไอ้คีมไม่ได้ดำนานำ
เอ๊ะให้พ่อได้กินนี่ชื่อแล้ว
เออ
บ่ให้พ่อได้กินกับป้ายืมไปได้สอง
เพราะว่าอย่างเนาะนะเพราะว่านั่นนี่นะก็ว่าให้ไอ้คลิปมันแหละค่ะแล้วเอาน้องเอานุ่งจอย
สองสอบเลยเด้ ป้าสิยืมมาก่อน
แต่ก็ไม่ได้หลายแล้วนะก็แบ่งกันหลายคน
บ่เอาน้องกะเขาบ่เอาน้องกะเฮ็ดหยังเนาะ เขาบ่เอาน้องกะเฮ็ดหยัง
หลายพูด
โอ้ป้าเขาเจ๊เจ้าอีกอยู่สอบหนึ่งก่อนเนาะ
เอาน้องอะไรแหละ อันนี้บ่เอ้ยเตย
สอบหนึ่งสอบหนึ่งไปกันไปกินฮะมาเลยไปไทยมาเลย
แจกขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นค่ะ
โอเคโอเค เนาะ
ที่แจกแล้วย่อขึ้นย่อขึ้นเลย
เอาย่อขึ้นแล้วจังว่าเพื่อแจกมาให้หมู่เนาะเพื่อยายว่าก็ธรรมดาเลย
เอองั้นเลยไล่ที่ งั้นเลยไล่อยู่วะ
เออ
สามเป็นเท่าไหร่บัดนี้เก้าหก
สิบสามก็ซ้ำกินนี่ยี่สิบนี่สิบสองบวกสิบสามติ
ที่สามเหมือนกัน
เป็นสามหก
เก้าหกวันนี้ของแม่เชื่อกับเมื่อสิบ
พอดี
เอาก็แยกไว้ได้ไหม
ของเราเท่าไหร่
นำมึงยุบ
สะสะสอง
ค่านั่นเราได้ค่ะค่าเราปุ๋ยผิวเราค่าเราจ้างเลย
สะสองอันเพื่อนน่ะเนาะ
น้องนี่เดือนเลยเตอะ
อืม แยกไว้เฮ้ย ปั่นกันบนลงตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ศูนย์ประตูคำพ่วงคำบุญ มาศูนย์ <laughs> มาศูนย์กันเองเนาะบัดนี้ ฮะ เอาแยกไว้ได้ได้ให้แม่น้องเชื่อกับให้ล่างก็ได้ชิบก็เอาอีกเท่าไรก็แยกไว้แยกไว้แล้วก็มันเรือหันกะเจ้า กับอัน บ่าวเล่าสิแล้ว
อันนั้นจะว่ามันยังเหลือเท่าไหร่บัด
เอาก็แยกไว้นะแม่แยกเท่าไรเนาะ
นี่นับไปเลยป้า
นับใส่รถ
นับไปเลย
เออนับจักชอบให้
แล้วหาก็ได้ชอบกินนี่
ของน้ำเพื่อเจ้าน่ะใช่สอง
บ่ของแม่เชื่อน่ะหาก็ได้สิบเนาะ
หาก็ได้สิบอืม น้ำเพื่อนใหญ่นี่เสียอันเศร้าหกบ่
เออเท่านี่
อันเศร้าหกบาทนี่
มันเพื่อนนี่ที่มันนี่แค่สอง
เออน้ำเพื่อนกะให้มันได้ให้มันได้ซ้ำกันกับอีกสองซอบหันแยกเอาไว้หันสองซอบนะ เอาก็ได้สองวะเอาอีกสี่เนาะ
เอาไม่เอา เจ้าอีกแล้วเอาไหม
ว่าตะกี้มาสักสี่สักสองกันแยกไว้อีกสองแล้วก็เดือหันกันแยกให้แม่น้องเชื่อให้มันซ้ำกันสิเด้
เจ้าดิ
เนาะ อันนั้นแม่แยกไว้ลุงจอย แยกขึ้นเฮือเจ้านั่นให้มันได้ซ้ำกันกับอันเอามือเฮือใหญ่นี่
สามสี่ห้า
เออ
ให้ดาวอันบาดื้นแล้วของแน่ค่ะรับปุ๋ยปุ๋ยชื่อนั่นแหละได้จ้ะ
แล้วก็แยกเฮือนแม่น้องเชื่อหันหาก็ได้สิบศพเนาะ
แล้วเรื่องนับไปแล้วนี่นะ
อ่า
อ่า
สิบ
แยกออกมาด้วยมันจังจักเนาะ นับไปสิ้นบ่จักเลย
นับเป็นแถวลงจ้ะเฮ็ดเป็นแถวได้
แยกออกมาแยกออกมาสิเราได้ สมมติว่าเอาขึ้นเฮือนนั่นจักซอบสิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันลงตัวได้
ถ้าว่านั่นก็เอาขึ้นอีกนี่นะมันพอดิ
โอ้ยพ่อกับมันสิชุกไปนี่ได้บ่ได้เนาะ
ยังขาดอยู่
ห้าหก
บ่แล้วบอกว่าการพูดของล้านน่ะแล้วยังสิแยกไว้ให้เฮาอยู่กับรักป้าไว้นี่แล้วกเอาขึ้นนี่เด้อใกล้ ว่าละหายกัน หยานงงอีกแล้วว่าอยู่
เช้าสอบ ผู้หญิงเป็นสามสิบมันนะ มันจ้างกับมันเห็ดบ่ได้คือหมูนี่
เออ
อ่าได้ให้แท้
เออไล่ให้เป็นอันว่าพูดของสองคนติอันพูดจ้างกันติ
อ่า อ่า
อ่าก็ไล่ซ้ำกันหันแล้วอืม
ให้พ่อเราไม่ได้ลงมาว่านะ
จักเด้อ้าวมาแล้วมาแล้ว คนสวย
หนึ่งสอง
หิมะลูกจอยสิปันเข้าให้นี่นะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดยังเหลือแปดสอง
ลูกใจไปมาลูกโตเลย
ให้มีชื่อเช้าเลย
เออนับออกแง่ออกโลด
เออ
เออข้าน่าจะได้ทัน
ฮะ
ข้าเอาขปูคนนี้
เออ
ไล่ออกนะแม่
เออ
เออบ่อย่าแยกไว้แยกไว้โลดยังไม่เชื่อหั่นน่ะ
แล้วก็อันไปอันนั้นให้เพิ่น อันไปค่ากระสอบนี่เนาะ
เออเดี๋ยวได้เอา
ค่าไปเอา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แม่คุณไม่ได้สละนี่ เออ
เฮ็ดน้ำกันจนเมื่อยยังว่ายังไล่สาระอยู่นี่เนาะขนาดคนกันเองยังว่ากันเองวะ
บอกพ่อจะมาเอาแม่มันที่คำเอาเอานี่เมื่อนั้นได้
มันยัง
ตัวเจ็ด
ไปยังนั่น บ่ได้ทางหลังคุณ
คือหายได้ตียังมาอยู่
คนปั่นเขา
เอาว่าแล้วไปเลย ว่าแล้วไปเลย
ได้ เขาสอบนึงเขาก็
เพิ่งกูชัก
เจ้าหกคือเจ้าเจ็ด โอ้ยได้เอา
ฮะมาแม่
เอ้ยว่าบ่พอนะลงมาอีกเลย
ยาแล้วมาเอารถแล้ว
พอละเอาเขาก็จะจริง
เอาบ่ได้เราให้หลายกูมูได้นี่น่ะ
นะ พ่อไปซักให้น่ะเพิ่นนั่นให้ได้มาแล้วแล้ว
เขาให้แยกให้หลายกูมูยังสิบ่อยากเอาอยู่
ลูกจอยแย่งให้พวกแน่
เขาป้าบ่ได้เขาเมื่อย รถเขาค่ากินอีกอะลงวัดตีนนึงบ่
ไอ้คือสิให้เย็น
เอารถเขาไปจอดไว้ในในวัดด้วยโอ้ยลืมเอาจอดไว้นอกงอบนอกไอ้เขายายตัวใดวะ
สอง
ตัวไอ้
มาแล้วมันข่าวในว่าวันนี้
เจ็ดแปดเก้าเก้า
อ้าวนักแห้งอีดีพี่น้องเอ้ยกินนี่เพิ่นแบกไปได้สองเที่ยว
สองรอบก็ได้หาเจ้าน่ะมาเอารถ
ทางบาจันว่าพ่อแหละเพิ่นว่าบ่เอาเลย
เจ็บปวดช่องเนี่ย
พอแล้วพูดของเราหน่ะว่าพูดของเมีย
เออพูดของเมียล่าวันนี้เนาะให้ล้านนะสิบสองพ่อเด้
พูดของเมียของผัวอีกได้เออเขาแบ่งกันอันนี้นะนี่น่ะผัวกินเบิดแต่เรื่องของผัวเมียกินเบิดก็เรื่องของเมีย
นี่พูดของเมียของผัวอีก
เขาไม่ได้
จะได้ไปบ้าน
เขาไม่ได้ร่วมกัน
บ่แล้วไม่ขอสิไป
เออ
เอาบ่ได้ไปบอกกินนี่นะ
ว่าการเห็นแล้วไปหน้าตู้เชียงสี
เอาไปไปใช่ไปมันสิคำไปนะช่างนั้นมันคำได้นี่
เอาขึ้นอีกว่า
เอาขึ้นนี่แล้ว
เพราะเราเกิดเล่าใหญ่นี่
ขึ้นเฮือนทึงกับเช้าเจ็ดขึ้น
หาก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นเฮือนคอยกับเช้าเจ็ดเด้อเจ้าได้สามสิบเด้อ
ว้าตะ
เรียนพิเศษเด้อ
คือจะได้หลายเด้อนี่
แน่น่ะ
เออ
แล้วว่าวันละพ่อได้กินนี่นะ
ไม่ยังคอยไล่อันกระปุกสอบนึงครับค่ากระสอบนี่สอบนึง
อ่า
ไล่ออกได้สองสอบนี่เออให้ค่ากระปุก
เออ
เอากระสอบเพิ่นบ่
เอากระสอบเพิ่นมา
แล้วก็ สอบมันได้เท่านี้
อืม แล้วว่าเอาขึ้นเฮือนละเศร้าเจ็ดขึ้นเฮือนใหญ่ก็เศร้าเจ็ดขึ้นเฮือนแม่น้องเชอ
ให้ไล่เพื่อให้เฮานำเลย
สามสิบ <laughs> มาดินขึ้นได้หลายเท่าดินนี่
เนาะ
ลงมาได้ไหมลูก
แจกให้ลายแท้น่ะ น้องจุกคือหลายได้อสะเอาไว้เงินป้าใหญ่ไปเตอร์นี่แหละเฮาก็บ่เอาขึ้นเบิดดอก
ตกอยู่นั่นเลยตกบ่อน มาลางๆมีนะ เออ
มา
เมื่อแล้วเนาะดินเนาะ
ไปที่ ในก็ไปเองเด้อเรือนป้าเด้อ
เออ <laughs> ลูก
เองเองเรือนป้า
ลุงจอยบอกว่าไม่ได้จังแบงว่ะ
เอาน้องน้ำ
บอกว่าเขาจะเอาแต่สองสอบเขายืมก้อนว่ะ
ที่หมอน้องให้เด้
ปันกัน
นั่นไง แบ่งกันเบิดคน คน
ได้พูดเบิด
มาเกี่ยวจ้างกับชิแบ่งจ้างคนยังว่านะกูนี่มาแทงว่าอยู่ดอก
พูดได้เนาะ
คนมาเกี่ยวจ้างว่านั่นกัน คนมาของมาหุ้งยังบ่บ่ได้ของหุ้ง นั่นแหละก็บอกอยู่กูบ่เอา
ไปไปมันจนค่ำเลยพะนะโอ้
ทำจนมืดสิ
จนค่ำเลยยังบ่ได้เอาอยู่ จนจิหอนหาโมงเลย
นี่แหละรถเขาลงมาได้ป่ะ
อ้าวเพิ่นมาทางผู้ใด เพิ่นมาทางคณะผู้ ไอ้งัวกัดบ่ได้น่ะ จะชุกหรือไม่ชุกหรือไม่ ข้าวพันชีวิตนะ ฮะ เอ้ายันเป็นหน้าบ้านวะ กินนี่ตกหลุมน้ำมันแล้วกินนี่ชุกจนเมื่อย
เพื่อนมาใส่ลายอย่างนี้
ลงไปลงไป มีที่หมดไหม
ลินเอาอีกว่าข้าวนี่ลิน เอาอีกว่าข้าวนี่ ขึ้นเยอะกินนี่นะจะได้มันนี่ใส่หลายข่าวหลายข่าวเลย แต่บิดเนี่ยสิบเอ็ด มาเที่ยวที่สองสิบสองสิบสามไปเลย <laughs> แล้ว อ่าลิน ป้ารถไว้ในวัดพุทธิรินยาเลยติ อุ้ยเนาะ
หัวหันคอยก้นมาไม่อยู่
จะ เป็นแบบให้มูจักกันนะติ โพดว่าเนาะ ตั้งโพดอีกดี มาได้ไหมลูกขึ้นไปยังแน่กันคายนะค่ะ
อ้าวตื่นว่าตื่นอ่ะ
อ่ะป้าป้าใส่พี่น้องเลยเนาะก็พอประมาณนี้แหละเนาะคนเข่าคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ คนแล้วอีกจักเที่ยวสองเที่ยวพุ่นแหละ ประมาณสองเที่ยวก็คือสี่เที่ยวนี้เป็นของแม่น้องเชอเนาะ อ่าทางลุงจอยเพิ่นแบ่งให้แม่น้องเชอว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ทางลาวเอาคนละสามเจ็ดเนาะ อ่าไปไปพบพบกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดี